สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าครับ ดูจากสนามแล้ว เละนะครับ แต่ก็ต้องเดินดูก่อนครับ สักรอบหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะครับ เมื่อวานนี้ตกตั้งแต่เช้าเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ตกทั้งวันนะครับ ตกตั้งแต่เช้าแล้วก็ หยุดไปนะครับ แล้วก็มาตกอีกตอนเย็นนะครับ แล้วเมื่อคืนก็ตกอีกครับ สนามนี้ ไม่ทันได้แห้งเลยครับ จีโต น้องโอเว่นนะครับ ก็ต้องเดินดูก่อนครับ สักรอบหนึ่งนะครับ ถ้าสนามไม่เละก็เดี๋ยวให้วิ่งนะครับ น้องเฟด ก็วันนี้ก็พันแค่ตัวขี่นะครับ เพราะว่าสนามเละ นะครับ ตัวไหนเนี่ยขี้เกียจมากเลยนะ ชิปบูหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เป็นหวัด หลายคนนะครับ ผมก็เป็นหวัดนะครับวันนี้ เมื่อคืนนอนแทบไม่ได้นะครับ สะดุ้งตื่นอยู่เรื่อยนะครับ แต่ก็ต้อง ลงมานะครับ ก็ต้อง มาดูอาการก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็คงต้องลานะครับ แต่ก็ดูแล้วถ้าจะไหวอยู่ครับ หมดแล้ววะ น่าจะคนสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน ผมต้องรอปิดประตูนะครับ กันม้าออก เวลาม้าหลุด ประตูนี้จะเป็นประตูสองนะครับ ประตูหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ประตูหนึ่งเข้าไม่ได้ครับ เละมาก น่าจะวิ่งได้อยู่เนาะ ดูแล้ว ดูแล้วน่าจะวิ่งได้อยู่นะ เพราะว่า มันไม่ได้เละแบบมีน้ำนะครับต้องดูฝั่งนู้นนะครับแต่ฝั่งนี้ได้อยู่ ฝั่งนู้นไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แต่ต้อง ต้องเบี่ยงด้านซ้าย นะครับ เพราะด้านขวานี่น้ำยังขังอยู่เลยเนี่ย นะครับ บรรยากาศ ช่วงเช้าก็ อากาศดีครับช่วงนี้ ไม่ร้อนนะครับ พายุเข้า ฝั่งนู้นก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับเขา วันนี้เขามา เขามาเล่นกอล์ฟอยู่ครับ รถเยอะ นี่ก็หน่วยรบพิเศษนะครับ หน่วยรบพิเศษนี่จะ โชว์กล้าม ตามมาด้วยโปรปอนนะครับ นะครับ ก็ เริ่มมาแล้ว ดูข้างหลังครับ ตามด้วยตีโต เป็ด นะครับ อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ ต้องเดินอีกรอบหนึ่งถึงจะครบยี่สิบนาทีนะครับ นี่ นี่ใครวะเนี่ย หัวหน้าแก๊ปหรือเปล่า ในแลนด์อยู่บ่มันนี่นะ ตามหลังด้วย เอ่อ น้อง น้องอะไรเนาะจำไม่ได้ น้องเวิร์ดนะครับตามหลังด้วยน้องเวิร์ด เดี๋ยวรอดูตอนวิ่งครับ ผมว่าผมจะไม่ขี่ม้าแล้วนะ ถ้าต้องรอจับม้าก่อนนะครับ เดี๋ยวม้าหลุดอย่างเงี้ยไม่มีใครจับนะครับ ต้องคอยมีคน รอจับม้าอยู่คนหนึ่งนะครับ มันต้องมีคนไล่นะครับตัวจูปิน่าเนี่ย ถ้ามีคนไล่นี่มันหยุดนะครับพอจะวิ่งปุ๊บมันหยุดเลยนะ เออ แต่เก่ามันไม่ได้ให้จับได้แต่เก่านะ ยากคืออย่างนี้ มันแล่นไปแล้วเด้ให้คนไล่หลังเด้อ อ่าแปลกเว้ย ปกติโว้ยรถปุ๊บนี่ ทายเข้าไล่หลังเด้อเวิร์ดจะน้อยรถอีกเด้ มาแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ ก็กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ ชื่นชอบนะครับ ในเรื่องม้านะครับ ก็ผมก็จะมีม้า ตัวสวยๆให้ดูหลายตัวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ